ครับ สวัสดีครับ อันนี้เราหมักหยวกกล้วยไว้เลี้ยงไก่นะครับ หมัก ครับหั่นหยวกกล้วยให้เป็นฝอยๆอย่างนี้นะครับ ครับแล้วก็หมักด้วยกากน้ำตาลนะครับ ครับ อันนี้ต้องให้ท่วมกว่านี้นิดนึงครับ ครับแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ ครับ หมักทิ้งไว้ให้หยวกกล้วยมัน นิ่มๆครับ สูตรลดต้นทุนนะครับ พอหยวกกล้วยนิ่มๆแล้วครับก็เอามาผสมกับ ลำนะครับลำแล้วก็ ข้าวเปลือกหน่อยนึงแล้วก็ หัวอาหารนิดนึงครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอ้โหไก่ชอบมากเลยนะครับวิ่งกินนี่ โตไวนะครับไก่มันจะเนื้อแน่นไม่โพกครับ ให้กินตอนเช้านะครับช่วงเช้า ช่วงเย็นผมก็จะ ให้เป็นข้าวโพดกับข้าวนะเศษอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ ข้าวเปลือก ไก่โตไวนะครับ ครับ